ปลารวมวันนี้นะครับได้9แต้มนะคนอุ้ย King Frog Original นะครับอุ้ย กระหลุดกระหลุด อยู่ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับทุกคน ดู ขึ้นนู้นมันใหญ่มาก ทุกคนตอนนี้เราเจอหมายที่มีกอหญ้ากลางน้ำเดี๋ยวผมจะใช้กบ King Frog Original นะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะทุกคน เดี๋ยวเราจะตีลุยป้าได้มา ตัวนี้จะเป็นกบใบพัดนะครับแล้วก็มีการสวะ สามารถตีลุยได้เลยนะไปดูกัน กัดบุกกัด ยังไม่เปิดยังไม่เปิด ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ย ทำไมอะ ตรงนี้เยอะอยู่ตรงนี้เยอะ เปลี่ยนสีเปลี่ยน ขยับไซส์ลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นกบใบพัดจูเนียร์ของค่าย King Frog นะครับ เมื่อกี้ขยับมาแล้ว ดู โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ จะหลุดตอนยกนี่แหละ โอเคแต้มแรกลงมาแล้วครับผม ตอนแรกที่เราตีเราใช้เป็นตัวใหญ่เป็น original นะครับ เจอไซส์ junior เข้าไปทนไม่ไหวกัดเลยทุกคน เดี๋ยวผมเก็บก่อน ไซส์ดีไซส์ดี ตามมาหลายทีนะตัวนี้ ตอนนี้อากาศร้อนแล้วเดี๋ยวเราต้องใช้เป็นกบ original นะครับ เรียกมาหน่อย เหมือนมีตัวตามเลยคน ไปย้ำไป มีจริงด้วย มีจริงด้วย ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย คลื่นนูนมันใหญ่มาก ดู คลื่นนูนมันใหญ่มาก แต้มที่สองเรามาแล้ว โอ้ยทำไมไม่ใหญ่ <laughs> ตอนแรกบอกแต้ม นู้นเหมือนตัวใหญ่นะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับทุกคน ตอนนี้นูนตามมาผมนึกว่าตัวใหญ่ยังกัดดีเหมือนเดิมนะครับกบ King Frog Original นะครับตัวนี้สีส้มเหลืองนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บนะครับ อยู่ โอ้โห มาแล้วมาแล้วแต้มที่สามเรา แต้มที่สามเรามาแล้วทุกคน หลังจากเราพักกินข้าวนะ ไซส์สวยด้วยนี่ทุกคน ตัวเดียวตัวเดิมกัดจนเละครับผม ตัวนี้ไซส์ดีนะครับ King Frog Original นะครับอุ้ย เก็บเลย อุ้ย กับหลุดกับหลุด King Frog Original นะครับเป็นกบใบพัดของค่าย King Frog นะทุกคนโอเค ตัวนี้เราขอเก็บอีกนะฮะ อยู่ จุกมันจุกมันจุก มาแล้วครับแต้มที่สี่เรา มันจุกมันจุก โอเค อุ้ย เหยื่อตัวเดียวตัวเดิมนะ King Frog Original นะครับ ตัวนี้เป็นกบใบพัดของค่าย King Frog นะ โอเคแต้มที่ 4มาแล้วครับผม ปลาไม่ค่อยกินเลยนะ เอ้ยเสื้อผ้าจะกลับแล้วนะครับ ปลารวมวันนี้นะครับ ได้9แต้มนะคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงยังดีอยู่เลยนะ โอ้โห จับไม่ได้เลย เอาเยอะ โอ้ ไปวันนี้ผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้วร้อน